สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะเริ่มคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างเช่นเดิมเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ หรือเรียกว่า general reading นะคะ มันมีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะมันเป็นแค่แนวทางเพราะว่าคนสามารถเข้ามาดูใน YouTube ใครก็ได้เข้ามาดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ทำฟรีไปการกุศล ฉะนั้นขอให้คุณดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราปฏิบัติตัวนะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวเรา ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดและการกระทำของตัวเราจงมีสติมากๆกับตรงจุดนี้นะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ จะมีทั้งที่เห็นหน้าและไม่เห็นหน้านะคะ ถ้าไม่เห็นหน้าก็จะเป็น Pick a Card Pick a Stone ที่จะเห็นพี่หิน Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ แล้วก็ คำทำนายต่างๆที่เป็น timeless นะคะ คือเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มีร่วม 300 กว่า episode แล้วนะคะ อาจารย์ทำมาหลายปีมากประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ <laughs> ฉะนั้นสามารถไปไล่ดูใน playlist ต่างๆ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างได้ แต่สำหรับท่านใดที่อยากเห็นหน้าอาจารย์บ้างนะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่องชื่อว่า KFS Extra นะคะ จะเป็นคลิปที่ ได้เจอหน้ากันบ้างเพิ่มสีสันในช่องนะคะ ก็จะเป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูใต้ description อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ให้นะคะ จะมีหลาย episode แล้วนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายปีทั้ง 12 นักกษัตริย์แล้วก็ 12 ราศี อันนั้นคือภาพรวมมากๆนะคะ ของดวงรายปีเนี่ย ก็สามารถไปดู playlist ด้านล่างที่อาจารย์แปะเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นดวงรายเดือนที่อาจารย์ทำยิบย่อยนะคะ อย่างละเอียดให้กับทุกท่านนะคะ ฉะนั้นเราไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนของคุณกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีสิงห์ Joy ความสุขขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ Determination Eight of Swords Ace of Wands King of Wands Nine of Swords The World Page of Swords Page of Wands, Two of Wands, Ten of Pentacles, Two of Swords, Ten of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Four of Cups พลังงานที่อาจารย์เห็นอันดับแรกอย่างที่อาจารย์แบบตั้งแต่ต้นเลยก็คือพลังงานความสุขที่จะเข้ามานะคะ แต่มันมีเรื่องที่คุณเองจะต้องจัดการเยอะเหมือนกันเนาะ คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันถึงจะมีความสุขเข้ามา แต่คนเราเนี่ยมันชีวิตมันขึ้นลงอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติเนาะ อาจารย์แค่จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ที่คุณกำลังที่จะเหมือนไต่ระดับ ตั้งใจลงมือทำมีเป้าหมายชีวิตที่อาจจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีเรื่องที่เราเองอาจจะตั้งใจแล้วเหมือนกับว่ากึ่งแบบกึ่งเครียดกึ่งตั้งใจ กึ่งกลัวทำผิดพลาด มีความละเอียด คือมันเหมือนกับว่าคุณใช้ความคิดในช่วงนี้เยอะมากเป็นพิเศษ คือ เยอะจนชนิดที่ว่า บางทีบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเราใช้สมองเปลืองหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าเมมมันเต็มอะ <laughs> บางทีสมองมัน error มันเออได้นะคะ ก็เลยบอกว่าพักผ่อนบ้างนะคะ หาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าพอเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พักคือพักจริงๆ หาเวลาพักให้ได้ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวพลังสมองเราจะใช้เยอะเกินไปนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เรื่องอารมณ์เนี่ยเป็นหลักเลยว่าบางทีมันเหมือนกับว่าเหมือนประหนึ่งเป็นคนสองขั้วไปเลยอะเดี๋ยวก็ดีมากๆ เดี๋ยวก็รู้สึกว่า สวิงอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปรับปนกันไป สิ่งเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะไม่ปรับนะ เราต้องปรับปรุงตัวเองนะ อันนี้ต้องปรับนะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ความสุขที่มันจริงๆมันมีเข้ามามันเปิดทางมาแล้วอะทำให้มัน drop ลงได้ เพราะว่าเราเอง ควบคุมจิตตรงนี้ไม่ได้ หรือว่าเอากิเลสมาครอบงำสิ่งต่างๆ หรือว่าให้แบบ กิเลสมันมาเล่นงานเราอะอย่าให้มันเป็นแบบนั้น คือต้องควบคุมสติผ่านบททดสอบตรงนี้ให้ได้ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แต่บางท่านเนี่ย บางคนอาจจะทำอาชีพที่อาจจะต้องแบบใช้ความละเอียด โอ้จะต้องแบบบางคนท่องจำ บางคนอาจจะแบบต้องเป๊ะทุกอนูอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็เลยบอกว่ามันอาจจะค่อนข้างรุ่งก็ได้นะคะ คือให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ บางคนอาจจะต้องแบบทำงานฝีมือจะต้องแบบเป๊ะผิดไม่ได้ ทำขนมสูตรต้องเป๊ะสูตรไม่เป๊ะทำออกมาไม่สวยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่ากลัวว่าจะแก้ไขไม่ได้ หรือทำไปแล้วมันแก้ไขยากอะไรเงี้ย คือมันก็เลยบอกว่ามันมีความเครียดมีความตั้งใจ แต่ไอความเครียดอะหรือตั้งใจอะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าตึงจนเกินไปจนกระทั่งเราเองไม่มีความสุขนะคะ หรือว่ามันทำให้มันรบกวนชีวิตหรือจิตใจของเราในแต่ละวันนะคะพยายามดึงพลังงานด้านดีๆ ดึงสติกลับคืนมาให้ได้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้อาจจะมี choice ที่เข้ามาหลากหลาย choice เนี่ยเป็นได้หลากหลายแบบมาก อาจจะมีงานวิ่งเข้ามาให้เราเลือกก็ได้นะบางคนอาจจะแปลว่ามีความรักเข้ามานะคะ ให้เราเลือกสรรก็ได้ประหนึ่งว่าสวยหล่อเลือกได้ในช่วงระยะเวลานี้ มันเหมือนกับว่ามันมี option เพิ่ม หรือว่าเราเองกำลังตัดสินใจจะไปในทิศทางไหนดีจะซ้ายจะขวา หรือมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจแบบ ชนิดที่ว่ารู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตของเรานะคะในการตัดสินใจครั้งนี้มันก็เลยอาจจะต้องแบบใช้ความละเอียดก็ได้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งบนเส้นทางที่คุณกำลังเดินต่อไปในชีวิตอนาคตของคุณ นะคะ แล้วก็ ถ้าบางคนอาจจะมีการทำธุรกิจหรือว่าอาจจะมีแบบการลงทุนอะไรสักอย่างไปอะค่ะผลกำไรผลลัพธ์ที่มันได้มันมีโอกาสที่จะกลับมาดีนะคะเพราะว่าพลังงานก็ขึ้นคำว่าคุณอาจจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะคะหรือว่ามีโอกาสเหมือนได้คืนทุนได้กำไรอะไรเงี้ยเป็นประมาณนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่บางท่านอาจจะมีคนดีๆยื่นโอกาสมาให้กับเราในด้านต่างๆนะคะฉะนั้นก็เก็บโอกาสตรงนี้เอาไว้แล้วก็รับโอกาสตรงนี้เอาไว้ถ้าเรารู้สึกว่ามันควรที่จะรับไม่เช่นนั้นมันจะหลุดลอยไปเป็นของคนอื่นได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เป็นความฝันเป็นโอกาสที่คุณต้องคว้ามันเอาไว้นะคะในช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบมันวืดเข้ามาดีๆอ่ะเป็นพักนึงอะไรเงี้ยแล้วเราเองต้องแบบรีบไขว่คว้าตรงนั้นเอาไว้นะคะไปให้ถึงฝันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่โอเคถือว่าดีฉะนั้นมันแปลว่าช่วงนี้มันเหมือนต้องใช้แบบกำลังความคิดความรู้สึกความละเอียดเยอะเหมือนกันเนาะหรือมีงานโปรเจกต์ใหญ่หรือมีงานอะไรที่เราเองอาจจะต้องใช้แบบหน้าที่ใช้ตัวเราใช้ความรับผิดชอบเยอะอะไรเงี้ย กลัวมันกระทบถึงตัวเราชื่อเสียงแล้วก็อื่นๆมันอาจจะมีความกังวลมีความ worry อยู่ในใจอยู่เยอะนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้แต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะมันเป็นแค่สิ่งที่มนุษย์เราต้องเจอค่ะทุกคนนะคะนะคะมันมีอะไรปะปนเข้ามาอยู่แล้วฉะนั้นทำใจให้เป็นเรื่องปกติละกัน <laughs> แล้วเราเองจะมีความสุขนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะอาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถอย่าดูถูกตัวเองและอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ค่ะสู้ๆนะคะเรามาดูการสำหรับเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะ The Hangman ขึ้นมา The Sun ขึ้นมา The High Priestess Three of Wands นะคะแล้วก็ Nine of Wands ขออีกใบหนึ่ง โอเค King of Swords พลังงานขึ้นคำว่าบางท่านเนี่ยนะคะคือถ้าพูดตรงๆถ้าคุณคิดจะย้ายงานตอนนี้เนี่ยคือ มันขึ้นคำว่า ย้ายหรือออกหรือยังไม่ดีหรือยังไม่พอใจหรือว่าเหมือนกับว่าไปตายเอาดาบหน้ายังไงก็ไม่รู้นะคะต้องบอกแบบนี้ว่าคือไม่ใช่ว่าบางท่านอาจจะแบบ มีที่ใหม่รองรับแล้วเขารับเราเข้าทำงานแล้วสมมตินะบางคนแบบอยากจะย้ายการทำงานไปที่อื่นคืออันนั้นอะโอเคไปได้เพราะว่ามันเหมือนแบบมีพร้อมแล้วแต่ถ้าบางท่านเนี่ยกำลังจะ คิดจะออกคิดจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้อาจจะยังเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาของมันนะคะคือมันเหมือนเป็นเวลาของเขาว่าอยู่นิ่งๆก่อนอยู่ที่เดิมไปก่อนทำอะไรสิ่งที่คุณทำพัฒนาในสิ่งที่คุณทำไปก่อน แต่บางท่านถ้ามองมุมหนึ่งมันแปลว่าไม่เชิงหยุดนิ่งก็ได้ มันอาจจะแปลว่าได้กลับไปทำอะไรเดิมๆหรือมีคนเดิมๆกลับมาให้รู้จักกันอีกรอบนึงร่วมงานกับคนเดิม มีการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนกับมันเดิมๆมีอะไรมีเววิถีอะไรเดิมๆกลับมาก็ได้ บางคนจบสายงานนึงไปทำอีกสายงานนึงต้องกลับไปทำในแนวเดิมอะไรเงี้ย คือมันจะมีการเหมือนสลับปรับเปลี่ยน มีการ swap เนี่ยในการทำอะไรสักอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึง แต่มันจะเป็นอะไรเดิมๆที่คุณอาจจะเคยผ่านหรือเคยทำมาแล้ว หรือเคยมีประสบการณ์มีความรู้มาแล้วก็เป็นได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่มันใหม่สำหรับคุณมาก แต่อย่างที่บอกคือเอากลับมาทำใหม่ renew ใหม่ทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ คือเอาตัวรอดได้ละกันนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้ แล้วก็ มันมีเรื่องปวดหัวจริงๆ <laughs> มีเรื่องที่ต้องใช้ความคิด คือมันขึ้นหลายรอบมากในเรื่องคำว่าใช้ความคิดเยอะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีการคิดเยอะร่วมเข้ามาว่า เอ๊ะ จะทำสำเร็จไหมอะไรเงี้ย มันเป็นความวิตกจริตเป็นความกลัวอยู่ลึกๆเนาะ นะคะ ไม่ต้องไปกังวลค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะคุณ จริงๆกังวลก็ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าความกังวลมันทำให้คุณทุกข์มากๆอ่ะ สุดแล้วมันก็ต้องปล่อยอ่ะ ต้องปล่อยวาง มันพูดง่ายทำยาก แต่ถ้าคุณไม่เริ่มทำเลย มันจะยากยิ่งกว่า ต้องปล่อยวางบ้างนะคะ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเรามองว่าเราทำเต็มที่แล้ว เราไม่ต้องมาเสียใจ แต่ถ้าคุณยังไม่ทำเต็มที่ก็ปรับปรุงตัวเอง แล้วก็คุณจะได้แบบ คือเหมือนต้องทำให้เต็มที่ทุกงาน จะได้ไม่เสียใจทีหลัง แล้วเรามองว่า ฉันทำเต็มที่แล้วนะ ไม่ต้องกลับมารู้สึกกังวลอะไรอีกรอบนึง เพราะว่าผลจะออกมาดีไม่ดี แต่ฉันทำแบบสุดฝีมือแล้วอ่ะ ฉันทำดีที่สุดแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าคุณควรภูมิใจตัวเอง แบบคุณภูมิใจในตัวของตัวเองได้แล้วนะคะ แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็แต่พลังงานมันขึ้นคำว่ามีคนสนับสนุน มีความมั่นคง มีการก้าวกระโดดในชีวิตมากยิ่งขึ้น ดีนะ แค่มันมีอะไรบางอย่างนิดหน่อยที่เข้ามาสะกิดต่อมเรานิดนึง ทำให้เราอาจจะเกิดแบบความรู้สึกท้าทาย ความเครียดเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ประสบการณ์จะเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงมีคนบางคนเนี่ยทำงานพวกฟรีแลนซ์ อาจจะมีคนมาว่าจ้างเราเยอะ อาจจะมีคนรู้จัก เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า connection อาจจะมีเพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจริงๆนะคะ ก็ถ้าโอกาสตรงนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโหยหามาหรือรู้สึกฉันทำได้ทำมันซะ จะได้ไม่เสียใจนะคะทำมัน แล้วก็แต่พอสุดท้ายพอบทสรุปอะไอสิ่งที่คุณทำอะมันเกิดความมั่นคง มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะทำอาชีพที่ต้องเดินทาง ชีพจรรองเท้าไม่อยู่ติดกับที่นะคะ ก็โอเคนะ ถือว่าดีนะคะ มันเหมือนกับว่าบางคนได้แบบทำงานแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นงานที่เรารักอะมันจะทำได้ทุกๆวันนะคะ แต่อย่างที่บอกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือถ้าสมมติว่า ในบางมุมถ้าคุณรู้สึกว่ามันเครียดในสิ่งที่คุณทำ มันเหมือนคุณกำลังที่จะหาอะไรเพิ่มเติมหาได้ค่ะ คือวางแผนเอาไว้แต่อย่าเพิ่งแบบอุ๊ยออกไปทำทันทีใจร้อนทำมันทันทีอะไรเงี้ยคือค่อยๆวางแผนทีละนิดก็ได้นะคะ คือมันเหมือนมันมีจุดเปลี่ยน ในชีวิตของคุณในระยะเวลาปีนี้ด้วยซ้ำไปนะคะว่าที่ฉันอาจจะทำอะไรที่มันแบบฉันสบายใจมากกว่านี้ มีความสุขมากกว่านี้ อาจจะไม่สมมตินะบางคนอาจจะไม่ได้เท่าเดิม แต่มีความสุขมากกว่านี้ สุขภาพใจสุขภาพจิตฉันดีมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วยนะคะคือเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงของการที่ฉันแสวงหาจุดมั่นคงในชีวิตและมีความสุขในเวลาเดียวกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ คือถ้าสมมติว่าคุณดิวกับผู้ใหญ่ช่วงนี้ให้คิดก่อนพูดเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ ถ้าคุณต้องทำงานกับคนที่อายุมากกว่า ประสบการณ์มากกว่า หรือสมมติเป็นเจ้านายเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าตำแหน่งเขาสูงกว่าเรานะคะระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่นิดหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราพูดไม่ดีชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะหรือว่าทำผิดพลาดเยอะนะคะ มันอาจจะโดนตักเตือนอะไรนู่นนี่นั่นมา ก็คือทางที่ดีแบบตรวจทานทุกๆอย่าง คือที่อาจารย์จะหมายถึงว่าพยายามทำอะไรให้ละเอียด แล้วก็แต่ไม่ถึงขั้นต้องเครียดเกินไปนะ แต่พยายามทำให้ละเอียดนิดนึง แล้วก็ตรวจทานนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะส่งมันออกไปนะคะ หรือกดแบบสมมติกด send ออกไปเนี่ยมันพลาดมันคือพลาดได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราเองพยายามตรวจทานนิดนึงละเอียดรอบคอบนิดหน่อยในบางอย่าง แล้วก็เตรียมตัวไปเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าสมมติมีประชุม คือต้องบอกก่อนบางท่านอาจจะประชุมเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่ามีการแบบเหมือนพูดคุยเยอะอะค่ะ เหมือนการไกล่เกลี่ยการเหมือนดีเบตก็ได้การทำให้มันออกมาดีที่สุด มาจงแบบเหมือนแค่จุดกึ่งกลางที่ดีที่สุดค่ะ มันจะเป็นการ วุ่นวายนิดนึง แต่เป็นความวุ่นวายที่ดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอาตัวรอดได้ <laughs> คือเอาตัวรอดได้ดีมากนะคะ ไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้ ฉะนั้นสู้ๆ อีกหนึ่งอย่าง ถ้าสมมติว่าคุณทำงานร่วมกับใคร บางทีบางครั้งคนเราอะ มันก็จะมีบ้างแหละ ฉันอยากทำงานร่วมกับคนนี้และกับอีกกลุ่มนึงฉันไม่อยากทำงานกับคนนี้เลยนะคะ ฉันพลังงานจูนไม่ติดนะคะ ไม่ถูกจริตกัน แต่คนเรามันต้องมีความ professional ค่ะ The show must go on บางทีต้องใส่หัวโขนเวลาทำงานนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าพยายามนิดนึงในการที่จะทำงานให้ได้กับทุกคน บางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาได้ต้องปิดนะคะ ถ้ารู้สึกว่า มันต้องทำงานร่วมกับเขาเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าคุณจริงๆไม่ได้ถึงขั้นแบบถึงขั้นมีปัญหาอะไร คือถ้ามันคิดก่อนพูดอะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ โอเค เรามาดูในเรื่องการเรียนต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ถ้าอ่านหนังสือเยอะดีมาก ถ้าอ่านหนังสือเยอะเอาตัวรอดได้ แล้วดีมากๆ เรื่องการเรียนรอดผ่านฉลุย ไม่มีอะไรต้องพูดมากมาย ดี การเรียนของคุณแค่ต้องอ่านเยอะ ทบทวนเยอะ แก่ความรู้แก่วิชา ซ้ำๆย้ำๆ อ่านมันเรื่อยๆ อย่าขี้เกียจอดทน สำเร็จทุกประการ เลิศ คือการเรียนขอไม่พูดอะไรเยอะนะ เพราะว่าดวงมันขึ้นในเรื่องการเรียน เรื่องการเรียนรู้การสอบค่อนข้างไปในดี ไปในทิศทางที่ดี แต่อย่างที่อาจารย์บอกนะ ไม่ใช่ว่า อู้อาจารย์คะ อาจารย์บอกว่ามันดีค่ะ หนูขี้เกียจอ่านหนังสือละไม่ได้ <laughs> มันดวงมันเปิดมาแล้ว มันแปลว่ามันเปิดทางว่ามันจะดีนะ แต่ถ้าเราขี้เกียจ ไม่ขยัน ไม่อ่าน มันก็เป็นอยู่ที่การกระทำของตัวเรานะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไร ดวงมันเปิดมาดี จงขยัน มันจะดีตามไปเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้มากๆ อย่าเอาพลังงานขี้เกียจมา เอาพลังงานขยันเข้ามานะคะ สู้ๆค่ะ เรามาดูในเรื่องการเงิน Six of Wands The Chariot Five of Pentacles ใช้เงินเก่งนะเราเนี่ย แต่ก็หาเงินเก่งในเวลาเดียวกัน Knight of Pentacles Eight of Pentacles Knight of Pentacles นะคะ ก็คือสุดท้ายต้องบอกก่อนว่ามันมีเหตุต้องใช้เงินออกไป แต่บางคนอาจจะใช้ไปกับการซื้อรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย มันเหมือนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าหมดไปกับงานวิวาห์งานมงคล งานเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ เหมือนแบบหมดไปกับสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นงานอีเวนท์ที่สำคัญนะคะ บางคนอาจจะต้องลงทุนเปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยคือเป็นได้หมดนะเหมือนเป็นการแบบ หมดเงินไปกับงานเฉลิมฉลองหมดเงินไปกับสิ่งที่จำเป็น หมดเงินไปกับเรื่องที่สามารถต่อยอดในอนาคตได้ หรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างมาก็รอผลกำไรรอคืนทุนในอนาคตอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะ แต่เงินของคุณไม่ขัดสนหรอกค่ะ แต่แค่ว่ามีเหตุต้องใช้ตังค์หรือบางคนใช้เงินเก่ง CF นู่นนี่นั่น ก็ใช้สติในการใช้ตังค์นิดนึง แต่ก็หาเงินมาเก่งด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่ายังพอมีเงินโปะอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าขายรถได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีการ มันเกี่ยวโยงกับ พวก สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลอะค่ะ ถ้าบางคนทำพวกแบบ สื่อต่างประเทศอะหมายถึงว่าทำอะไรที่เกี่ยว co กับต่างประเทศ สมมติ import export หรือว่าอะไรที่มันต้อง co กับประเทศอื่นอะไรเงี้ย หรือว่าสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงนี้จะค่อนข้างดีมากๆ หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวที่แบบเป็นนายตัวเอง แล้วก็คุณอาจจะ มีการตลาดของตัวเอง มีการโฆษณาหรือว่า ทำเองทุกอย่างอะคือช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นเด่นเป็นพิเศษนะคะแต่ถ้าบางคนที่แบบเงินเดือน fix อยู่แล้วช่วงนี้คือระวังระวังการใช้ตังค์นิดนึงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร โดยภาพรวมคือเงินพอบทสรุปก็คือมีกินมีใช้อยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะ สวดมนต์บททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดนะคะ คุณสามารถไปดูด้านล่างได้เลย แล้วก็มีเคล็ดลับในการสวดพระคาถาเงินล้านด้วย ไปอ่านให้ละเอียดเองนะคะ เพราะว่า ตัวอาจารย์และพระอาจารย์ของกิ่งฟ้าช่วยกันเรียบเรียงแล้วนะคะทำให้อย่างดีเป็นบุญกุศลที่อยากทำนะคะถือว่าเป็นธรรมทานแหละนะคะไปฟังดูแล้วก็ไปอ่านดูนิดหนึ่งอย่าแค่สวดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำมาหากิน หรือว่าจะสวดแล้วรอความโชคดีเข้ามาไม่ใช่นะคะ สวดแล้วทำมาหากิน แล้วก็ปฏิบัติตามที่อาจารย์เขียนด้วยจะยิ่งดีนะคะ จะส่งผลดีอาจารย์สวดมา 10 ปีแล้วนะคะ พระคาถาเงินล้าน อันนี้เป็นบทเสริมนะคะ บททั่วไปก็ต้องสวดนะคะอ่ะทำเสริมมันจะดีต่อตัวคุณ เพราะว่าจริงๆอ่ะพลังงานของคุณมันดี แต่มันอาจจะมีอะไรขัดนิดนึง มีเหตุต้องใช้ออกไป หรือว่าบางคนอาจจะใช้กับน้องหมาน้องแมวกับบริวารกับบุตรกับลูก หรือมีคนมาขอหยิบยืมตังอะไรเงี้ย คือถ้าต้องแบบหรือเบิกตังล่วงหน้าเป็นได้หมดแต่ต้องบอกในกรณีที่แบบใครจะมาขอหยิบยืมตังคุณ คุณต้องคิดดีๆก่อนที่จะให้นะคะ มันเหมือนประหนึ่งทำบุญนะคะก็คิดดีๆแล้วกันนะคะ อ่ะถัดไปนะคะ ความรักคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะคะว่าเป็นยังไงมีโอกาสที่จะมีรักต่างวัยหรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาชอบเราแล้วก็รู้สึกว่าถูกตาต้องใจมีโอกาสที่จะ เป็นคนที่มีตำหนิก็ได้อาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นอยู่ไกลกันหรือเป็นคนไทยที่อยู่กันคนละจังหวัดนะคะเหมือนบ้านเกิดคนละจังหวัดกันอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า เป็นคนที่เราเองจะต้องแบบเดินทางมาหาเขาว่าเหมือนเจอกันแบบจากการทำงานจากการสมมติเรียนมหาลัยเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเจอสูงมากๆถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะถ้าปิดกั้นก็อาจจะไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะการอยู่โสดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราไม่พร้อมสิ่งนี้คือแบบเราจะมีมันก็เป็นปัญหาทำให้เราอึดอัดใจได้นะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในเชิงที่มีความแตกต่างกันแต่ลงตัวแต่บางท่านอาจจะแปลว่ารักต่างวัยในเชิงที่ว่า เขาอาจจะอายุพอๆกับเราแต่หน้าเขาเด็กมากอ่ะหรือมีความแบบงองแงงนิดนึงอ่ะ <laughs> มีความแบบตะมุตะมิของเขาอะค่ะแต่คนคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาแล้วอาจจะ ประหนึ่งว่ารักจริงหวังแต่งเป็นได้นะคะแล้วก็ คนคนนี้ไม่ก็ตัวคุณอะเป็นได้ทั้งสองแบบก็คืออาจจะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมานะคะหรือเพิ่งผิดหวังในเรื่องความรักมาก็ได้แล้วมาเจอกันนะคะ ในกรณีที่บางท่านเป็นกลุ่ม LGBTQ ก็ดูกันนิดนึงนะคะแต่มันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะสมความปรารถนาก็มีสูงหรือว่าถูกตาต้องใจก็มีโอกาสสูงนะคะ ก็มันมีอะไรบางอย่างที่คุณเองต้องค่อยๆปรับกันไปนะคะค่อยๆคุยกันไปถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองนะคะไม่ต้องไปซีเรียสเครียดอะไรกับมันนะคะไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตถ้าคนเรามันทำบุญร่วมกับใครมาเดี๋ยวมันก็มาเองไม่ต้องไปร้องขอไม่ต้องไปเร่งมันมานะคะสิ่งเหล่านี้ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะช่องอาจารย์พูดประจำแล้วก็ยังจะพูดต่อนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง อะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปเห็นไหมเป็นการเดินออกเลยแต่คุณก็ยังมีความฮอตอยู่ตอนนี้เปิดคล้ายๆคล้ายๆกับบางราศีเลยขนาดสับไพ่แล้วก็ยังวนมาคล้ายๆเดิมอยู่นิดหน่อยนะคะคือต้องบอกแบบนี้ว่าพลังงานของคุณอ่ะคุณมีความโดดเด่นคือบางท่านอ่ะมีโอกาสที่จะเจอคู่ที่สมความปรารถนา ถ้าสมมติคนที่คุณคุยอยู่ปัจจุบันมันไม่ใช่จริงๆ นะคะแต่ถ้ามันใช่มันอาจจะแปลว่ามีการผันแปรสถานะไปเป็นการว่าคบกันเนี่ยเป็นแฟนกันสูงมากๆมีนะคะมีโอกาสเปลี่ยนสถานะคือมันจะเป็นเดือนของการตัดสินเลยว่าเอ๊ะฉันจะคุยต่อดีหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อหรือว่าเขาจะยังโอเคกับเราไหมแต่คุณน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคุณจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะถ้าสมมติว่าคนนี้ที่คุณคุยอยู่มันไม่ใช่จริงๆนะคะ อีกมุมนึงคือถ้ามันแบบต่างคนต่างแค่เห็นแบบแค่เริ่มต้นมันก็รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกมันไม่ใช่จริงๆอะ มันจะมีเหตุแบบต่างคนต่างอาจจะกลายเป็นแค่เพื่อนกันอาจจะได้แค่คุยกันแบบคุยขำๆแล้วก็หายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจารย์ก็ยังเชื่อนะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่เป็นคนที่แบบใช่อยู่นะคะ มันจะมีโอกาสยังมีโอกาสเข้ามาอยู่ค่ะนะ ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้ไม่เห็นต้องออกไปสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็คนที่แต่งงานเป็นยังไงนะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือมีคู่ค่อนข้างดีมาก บางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย ถ้าคิดที่จะแบบ ปรับอนาคตให้มันมากกว่าเดิม เพราะจริงๆบางท่านเนี่ยอย่างที่อาจารย์เห็นน่ะ คือบางท่านหมดเงินไปกับเรื่องงานเฉลิมฉลองงานวิวาห์ได้นะคะ เนี่ยแต่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการรักกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น รู้จักการให้อภัยกันมากขึ้น บางคนอาจจะปรับจากคนที่เป็นเนื้อคู่กันกลายเป็นคู่บุญคู่บารมีอยู่กันได้ทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่า มีโอกาสที่จะ เป็นแบบเป็นทองแผ่นเดียวกันนะคะ ถ้าบางคนที่แบบคิดอยากจะแต่งงานหรือว่าอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือว่าพาไปเจอพ่อแม่และอื่นๆ มันคือแบบเป็นทิศทางที่ดีมากนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะต้องระมัดระวังเรื่องมีความลับปิดบังกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นความลับที่ มันไม่โอเคจริงๆอ่ะ ต้องระวังการมีปัญหาและทะเลาะกันนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกลากันนะ แต่ถ้ามันเป็นอะไรบางอย่างที่แบบถ้ามันพูดคุยกันได้ หรือว่า คุยแล้วสบายใจควรคุยนะคะ อย่าปิดบังอะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะปิดนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นหรือหักหลังหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ หรือมันมีเรื่องดีลผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ต้องระวังตรงจุดนี้นะ แต่ถ้าบางคู่เนี่ยรักกันดีอาจารย์ดีใจด้วยนะคะ อันนี้คือแค่สำหรับบางสถานการณ์ที่มันขึ้นมาคือไพ่ขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็เลยต้องทำงาน แต่โดยภาพรวมอ่ะ คนที่แต่งงานก็คือไปกันต่อได้แหละนะคะ หรือมันอาจจะมีจุดพลิกผันนิดนึงตรงที่ว่ามันอาจจะมีบทพิสูจน์อะไรบางอย่างเข้ามาก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นขอให้รักกันนานๆนะ ไออุปสรรคปัญหาถ้าคุณรักกันจริง มันก็ไปกันต่อได้นะคะ จับมือกันแน่นพอก็ไปกันต่อได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุขภาพกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่เราควรที่จะรู้แต่เอาจริงอันดับแรกที่อาจารย์เห็นเลยนะ มันคือเหมือนแบบลักษณะคำว่าปวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมนี่เป็นกันหลายคนจริงๆ เรามาระวังในเรื่องคำว่า กล่องเสียง กรดไหลย้อน ทานเยอะเกินไปท้องอืดท้องเฟ้อ เรื่องอาหารการกิน ลมพิษระวัง ท้องเสีย ท้องผูกอะไรเงี้ย มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ทางเดินหายใจแล้วก็กระเพาะ เนี่ยมันจะเป็นหมดเลย แล้วก็ เรามาระวังเรื่องสายตา บางทีจ้องพวกแท็บเล็ตจอคอมเยอะ ตาแห้ง สายตาเปลี่ยน นะคะ แล้วก็โรคอาการเบื่อนะคะอาการตึงเครียดต่างๆที่อาจารย์บอกแต่ต้น นะคะ มันจะมีเข้ามาแต่สุดท้ายมันไม่ถึงขั้นร้ายแรงนะคะ ถ้าจะมีอุบัติเหตุก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆมีดบาดหรืออะไรแบบแมลงสัตว์กัดต่อยยุงกัดอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบอะไรที่มันทั่วๆไปที่มันไม่ได้ถึงขั้นร้ายแรงอะไรนะคะ แต่อยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุดเนาะโอเค ส่วนเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุม มีมุมขาว แล้วก็ มีมุมสว่าง แล้วก็มีมุม dark นะคะถ้าในกรณีที่แบบมุมสว่าง อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อแม่ พ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะ ใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะคะ กตัญญูเท่าที่เรารู้สึกว่าทำไหว แล้วก็ความกตัญญูเท่ากับความเจริญไม่เป็นอื่นจริงๆ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ อาจารย์พิสูจน์แล้วนะคะ ยิ่งให้เรายิ่งได้ เรายิ่งแบบไม่ลืมบุญคุณคนน่ะ พลังงานที่เราได้กลับมาคือมหาศาลมากๆ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่อาจารย์ก็เข้าใจนะคะ ในอีกมุมโลกนึง มีมุม dark นะคะตามที่เราเห็นตามข่าวนะคะ อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหว แล้วก็อย่าฝืนใจในการทำ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันได้แค่นี้นะคะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive อาจารย์เข้าใจ แต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยว่า ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราโอเค แล้วก็ เราอาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกประมาณนี้ว่า เวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอ่ะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์ขอดูนิดนึงว่าควรทำกับอะไรบ้างนะคะ พลังงานขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง ทำกับเกี่ยวกับเรื่องพวกสมมติการสร้างต่างๆ อิฐหินปูนทราย เหมือนสร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับผู้อื่นบางคนอาจจะเป็นการเหมือนอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือคน การสร้างแบบอย่างที่อาจารย์บอกคือมันเกี่ยวกับอิฐหินปูนทราย การบริจาคอะไรสักอย่างที่เหมือนการสร้างทุกๆชนิดอะค่ะทำได้เลยจะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ พลังงานก็ยังขึ้นว่าทำแล้วแต่เรา คือนอกจากที่อาจารย์พูดอะทำอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นบริจาคเลือดได้นะคะทำบุญเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ต่างๆนะคะ ดีทั้งหมด แล้วก็พลังงานก็ยังขึ้นว่าทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจที่จะทำเพราะว่า พอสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่ารวมพลัง ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราเต็มใจที่อยากจะทำอยากจะบริจาค อยากจะช่วยเหลือ 1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงหรือเป็นจิตอาสาก็เป็นได้หมดเลยนะคะ ก็ขอให้คุณกระทำความดีไม่คิดร้ายกับผู้อื่น หรือว่าพูดร้ายแก่ผู้อื่น หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการกระทำชั่วค่ะ มันจะเข้าตัวคุณเองไวมาก ไวกว่าปกติเลยนะ ฉะนั้นก็หมั่นกระทำความดีโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนเป็นคนดีเป็นได้ แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่ลำบากใจหรือโดนเขาเอาเปรียบนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างจะดีต่อตัวคุณมากจริงๆ อาจารย์ขอเลยเพราะว่ามันจะช่วยให้เรื่องความเครียดความวิตกจริตคุณหายไปแต่ในกรณีบางท่านไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็มันฝึกได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้บางท่านอาจจะเป็นการวาดรูปไปเรียนวาดรูป วาดเขียน อ่านหนังสืออยู่กับธรรมชาติ social detox อาจารย์ทำหมดเลยทุกอย่างค่ะ <laughs> อาจารย์ชอบ เพราะว่าบางทีมันทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วพลังงานด้านบวกเราจะแบบส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ ผู้อื่นก็ส่งต่อให้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน พอเรามีก็ส่งต่อปุ๊บ โอ้เราก็ได้กลับมาเยอะเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะอยู่กับน้องหมาน้องแมว บางคนอาจจะเล่นโยคะ บางคนฟังเพลงปรับสมาธิ บางคนออกกำลังกายช่วยได้เยอะ เนี่ยมันมีหลาย way ของแต่ละคนก็หา way ของตัวเองให้เจอละกันนะคะ ว่าเราชอบอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่เราชอบแบบทำกับอยู่กับมันแล้วแบบสุขใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มานั่งเครียดไม่มานั่งวิตกจริตอะทำคือทำตรงนั้นไปนะคะ เพื่อทำให้เกิดสมาธินะ โอเค อาจารย์ก็เนี่ยขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นในทิศทางที่ดีมากๆ ก็ขอให้คุณมีสติเท่านั้นเองทุกย่างก้าวของชีวิต แล้วก็ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี 2 IG วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด LIKE กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ